เพราะหากว่าเป็นพลเรือนเนี่ยเขาแย่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ เขาจะเปิดเราเนี่ยเราก็มองได้นะ มองได้อีกหนึ่งเหตุผลก็คือว่านู่นเนี่ยตรงพื้นที่อะไรนะ บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วเนี่ย พยายามจะดึงเอาประชาชนฮะมามีส่วนร่วมทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเออหมั่นหน้าฝ่ายเรา แล้วก็ต้องการสนับสนุนให้สู้ให้รบครับถ้าหากว่ารบแพ้ไม่เป็นไรแต่ว่าได้ใจประชาชนไงถูกไหม คือเศรษฐกิจมันแย่แล้ว รบเพื่อกลบเกลื่อนฮะความเน่าเฟะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นแพะฮะเขาก็โทษว่าเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดีก็เพราะว่าไทยนี่แหละทำให้กัมพูชาเศรษฐกิจไม่ดีทำให้ประเทศเขาต้อง ต่ำลงเห็นไหมเราเนี่ยจะกลายเป็นแพะแล้วเดี๋ยวคอยดูแล้วกันถ้าเขาเปิดนะแต่ผมยังมองว่ายังหาแนวเปิดเนี่ยยังไม่ได้เลย
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารฮะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา นำมาเสนอกันต่อครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ฮะมันก็มีเรื่องราวที่ทำให้ประชาชนเนี่ยต้อง เรียกว่าแตกตื่นนะฮะ เพราะว่ามันมีกระแสข่าวฝ่ายนู้นฮะ มันเอาเรื่องของจรวดหลายลำกล้องครับ บี เอ็ม สองสิบเอ็ด เข้าไปที่ชายแดนไทยโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ อำเภอกันทราลักษณ์ฮะจังหวัดศรีสะเกษ เพราะว่าเมื่อวานนี้มันก็มีเรื่องของอ่ะสำนักข่าวใหญ่ แล้วก็มีเรื่องของเพจดังๆอ่ะก็ได้มีการ รายงานเรื่องราวในประเด็นนี้ขึ้นมา ซึ่งชาวบ้านบางคนก็บอกว่าเออก็แตกตื่นแต่บางคนก็เฉยๆนะฮะ แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าเราเองเนี่ยก็ได้รับกระแสข่าว ในลักษณะเช่นนี้มาเหมือนกันนะฮะว่าฝ่ายนู้นเนี่ยมันกำลังเตรียมตัวใช้คำว่าเตรียมตัวครับพร้อมที่จะทำการโจมตี แต่จะเมื่อไหร่ ก็ยังไม่รู้ฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีเรื่องของข่าวเหมือนกันนะที่ มันก็มีการปล่อย เข้ามาในแง่ของการไปดักฟังวิทยุนะ ซึ่งเขาก็มีการเขาเรียกว่าเปิด ดีเดย์เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปเชื่อใจเพราะว่า ในยามของที่เราไม่ถูกกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ฮะไอ้เรื่องของข่าวเนี่ยนะฮะมันมักจะมีการปล่อยออกมา ทั้งในแง่ความจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับเหมือนกับในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็เหมือนกัน ญี่ปุ่นกับสหรัฐนะฮะสมัยนั้นเนี่ย ก็มักจะมีการปล่อยข่าวนะฮะเรียกว่าปล่อยข่าวลวงกันเป็นประจำนะฮะเรื่องของวันดีเดย์พื้นที่สถานที่ที่ต้องบุกเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะบ่อย คือในความเป็นจริงท่านผู้ชมครับหากว่ามันจะบุกขึ้นมาจริงๆนะมันคงไม่มีการโฆษณานะ <laughs> ไปในโซเชียลมีเดีย อย่างเช่น มันมีเหตุการณ์หนึ่งฮะที่เขาบอกว่าเดี๋ยวประมาณสัก เอ่อวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับอืมเจอกันแน่พวกเราเตรียมพร้อม ผมถามว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของลับนะ ทางด้านหน่วยงานเนี่ยมันไม่น่ามีใครสมควรจะต้องมีการเอามาเปิดเผย การทำสงครามข่าวท่านผู้ชมครับผมจะเล่าให้ฟัง มันจะทำให้เกิดความหวาดกลัวฮะ ทำให้เราเนี่ยเกิดความหวาดกลัวเพื่อที่จะต้องการหาวิธีการเจรจา ถามว่าเขาจะทำอย่างไรล่ะ ก็ต้องทำอย่างนี้นะฮะ มีการใส่ข่าวไปก่อนนะฮะในโซเชียลมีเดียบอกว่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เตรียมพร้อม ถามทุกคนเตรียมพร้อม ตรงนี้ยังไม่พอ มันก็ต้องทำให้เรื่องราวดังกล่าวดูแล้วเออมันน่าจะอิงเข้าหากันได้ นั่นก็คือการขยับเลยฮะ เรื่องของอาวุธ หนักเข้ามา นั่นก็คือตัว บี เอ็ม สองหนึ่ง ฮะเพราะว่ามันเคยมีการเข้ามาสร้างความเสียหายแก่ ฝ่ายเราฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น มันก็เป็นเรื่องปกตินะที่เขาจะต้องทำสงครามข่าวสารเนี่ยนะครับล่วงหน้ามาก่อน เพื่อทำให้เราเนี่ยเข้าสู่โต๊ะการเจรจากับฝ่ายเขา เราเองเนี่ยก็ยังหาตรรกะแล้วก็เหตุผลไม่ได้ว่าทำไมฮะพวกนั้นเนี่ยอยากจะมีการเข้ามาเปิดศึกกับฝ่ายเรา ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่า เขาสู้เราไม่ได้เลย แล้วก็ในการต่อสู้นะฮะเมื่อห้าวันน่ะในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยเขาก็พ่ายแพ้หมดรูป จรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ยนะฮะมันถูกทำลายก็พอประมาณฮะแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าแหล่งข่าวเราก็มี แหล่งข่าวเราก็บอกว่าอย่างเขาเรียกปืนปืนใหญ่นะฮะ เอ ที เอ็ม จี เนี่ยก็ซันโวพังไปบ้างฮะแต่ก็ไม่ได้เยอะ นอกเหนือจากนั้นก็ถูกพังที่มาจากทัพฟ้าครับ ทั้ง เอฟ สิบหก แล้วก็กริปเพนแต่พวกเขาก็ยังคงหลงเหลืออยู่ เราก็เลยมองว่าการที่พวกเขาครับทำการขับเคลื่อนเนี่ยจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง นะมาในพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นการสับย้ายกำลังฮะ สับไปแล้วก็สับมาเหมือนกับแย้ท่านผู้ชมครับแย้เนี่ยมันลงรูนี้มันก็ไปโผล่รูนู้น โผล่รูนู้นมันก็มาโผล่รูนั้นอย่างเงี้ยนะฮะโผล่ไปโผล่มา เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทหารแล้วก็ประชาชนว่า เออฐานกัมพูชาเนี่ยมีความพร้อมและอยากจะรบและเรียกว่าฮึดฮัดอย่างมาก ก็เลยมีการมาสร้างกระแส ผมว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะในกัมพูชาเนี่ยเขาก็ต้องมีการวางแผนฮะเรียกว่าเหมือนเป็นการสร้างฉากละครอะทีละ step ทีละ step แต่ไอ้เรื่องของการเปิดฉากปะทะกันเนี่ยถามว่าปะทะกันได้ไหมมันได้ฮะ แต่มันก็ต้องชั่งว่า ทำไปแล้วมันจะได้อะไรทั้งๆที่ฝ่ายเขาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้อะไร อยากจะได้พื้นที่ภูมะเขือคืน ผมมองว่าเป็นศูนย์ฮะไม่มีทางเลย อยากจะได้พื้นที่ตาตาเหมือนทม หรือว่า ตาเหมือนโต๊ดแล้วก็พื้นที่อื่นๆเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นศูนย์ฮะ ไม่สามารถที่จะเอาคืนได้ เว้นแต่ว่าต้องการจะล้างผลาญฮะแล้วก็เอามันเข้าว่าเพราะว่าเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับวุนเซนเนี่ย มันเคยกล่าวไว้ฮะแล้วก็ฝ่ายเราเนี่ยเคยดักฟังวิทยุเอาไว้ว่า เมื่อประมาณสักในช่วงเดือนสิงหาครับวุนเซนเนี่ยบอกว่าถ้าเอากลับคืนมาไม่ได้ครับขอให้มีการใช้จรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง ฮะ ไปทำการเรียกว่าเอาผลาญให้หมด โดยเฉพาะที่ภูมะเขือฮะเขาก็มีการตั้งหลักธงเอาไว้ตรงนั้นถ้ายึดไม่ได้นะ มันยึดได้ไงท่านผู้ชมดูจากพื้นที่สิ ภูมิประเทศเนี่ยภูมะเขือมันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วทหารเนี่ยเวลาที่มันขึ้นมาบุกอะ สมัยก่อนมันมายังไงอะบันไดเหล็กเห็นไหมบันไดเหล็กแล้วก็มี ลอกเนี่ยชักขึ้นมา และผมถามว่าถ้ามันจะยึดเนี่ยแล้วมันปีนหน้าผามาเนี่ยนะฮะกว่าจะมาถึงภูมะเขือ ทหารไทยอยู่เบื้องสูงเนี่ยนะฮะเนี่ย เล็งไปอย่างเงี้ย ถามว่ามันเหลือเหรอ ไอ้เรื่องของการบอกว่ายึดภูมะเขือมันไม่มีทางครับแต่ว่าการพูดแบบเนี้ยเขาพูดไม่ได้เพราะอะไร ทุกวันนี้เขายังคงบอกว่าภูมะเขือครับยังเป็นดินแดนของกัมพูชา แล้วก็ฝ่ายไทยครับมีการสร้างภาพ เอ ไอ เขายังไม่เชื่อนะทุกวันเนี่ยยังไม่มีใครปักใจเชื่อว่าภูมะเขือ แต่ว่าแว่วงในเนี่ยก็คือแว่วงในทางทหารเขารู้ฮะ ว่าภูมะเขือเนี่ยนะครับฝ่ายไทยยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไอ้ประเด็นข่าวที่จรวดและลำกล้องเนี่ยจริงๆแล้วท่านผู้ชมครับเราเนี่ยได้ยินกระแสข่าวตรงนี้มาตั้งแต่นู่นนะฮะ ต้นเดือนกันยายนและในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามีการลากเอา บี เอ็ม สองหนึ่ง เข้ามา มันเข้ามาจริงฮะ แต่ว่ามันไม่กล้าเปิดฮะมันก็เอา บี เอ็ม สองหนึ่ง นี่แหละมาซุกแถวแนวป่า คือแอบไว้ก่อนฮะแอบไว้ก่อนเพื่อรอจะใช้งาน เพราะหากว่าเป็นพลเรือนเนี่ยเขาแย่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเหตุผลที่ เขาจะเปิดเราเนี่ยเราก็มองได้นะ มองได้อีกหนึ่งเหตุผลก็คือว่านู่นเนี่ยตรงพื้นที่อะไรนะ บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วเนี่ย พยายามจะดึงเอาประชาชนฮะมามีส่วนร่วมทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเออหมั่นหน้าฝ่ายเรา แล้วก็ต้องการสนับสนุนให้สู้ให้รบครับถ้าหากว่ารบแพ้ไม่เป็นไรแต่ว่าได้ใจประชาชนไงถูกไหม คือเศรษฐกิจมันแย่แล้ว รบเพื่อกลบเกลื่อนฮะความเน่าเฟะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นแพะฮะเขาก็โทษว่าเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดีก็เพราะว่าไทยนี่แหละทำให้กัมพูชาเศรษฐกิจไม่ดีทำให้ประเทศเขาต้อง ต่ำลงเห็นไหมเราเนี่ยจะกลายเป็นแพะแล้วเดี๋ยวคอยดูแล้วกันถ้าเขาเปิดนะแต่ผมยังมองว่ายังหาแนวเปิดเนี่ยยังไม่ได้เลย